ในความ มีน้ำใจของทุกคนเด้อจ้าเด้อ เนี่ยได้แล้ววันธนาว่าจะลงเนาะขออนุญาตดูเวลาเลยไปรับเอาไปจ่ายเงินให้เพิ่นเนาะเพิ่นมาเอาของมาส่งสั่งน้ำ สั่งน้ำขึ้นมาไว้กินเนาะ อากาศหนาวแต่ก็ขาดบ่ได้น้ำจ้ะ ได้ผ่านแล้วก็ ขอกำลังแรงใจเนาะจ้ะเนาะให้เข้ามาเป็นพลังบวกให้รุ่นน้องๆที่ยังไม่ผ่านเนาะ ทุกคนก็ เจ๊แก้วเพิ่นก็ผ่านเพิ่นก็มี หลายๆอย่างที่แนะนำพี่นาพี่นาก็พยายามเอามาปรับปรุงมาเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ก็มันก็ดีสำหรับบ้านเรา นะก็เฮ็ดไปเฮ็ดจ้ะเด้อ เป็นพลังบวกให้กันสวัสดีค่ะสวัสดีอลิซ่าสวัสดีคุณเตยเนาะคุณเตยโตโยต้ามาเป็น พอได้ยิ้มอยู่จ้าขึ้นมา ไล่เฮาก็ยังสบายใจเนาะเฮายังได้ทำไว้ก็ยังทำทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง ครั้งละหนึ่งมาด้วยค่ะเด้อมาพูดคุยกันนะจ๊ะเนาะ ทักทายมาส่งพลังบวกให้กันค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ต่อ ต่อกับ การสะสมเวลานาทีเนาะ คนกับ ดีเนาะจ๊ะเนาะแต่ว่า เพิ่นก็พยายามอยากให้ไล่ได้สองชั่วโมงเพราะว่าสองชั่วโมงนี้มันจะได้เวลาดี ได้เวลา สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ เพิ่นเอาน้ำขึ้นมาส่งก็เอาเงินไปเพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็เวลาที่นี่ก็ บ่ายสองโมงสิบห้านาทีแล้วเนาะจ้ะเนาะ บ่ายสองโมงสิบห้าจะผ่านการตั้งค่าใน stream เนาะอยากจะ ทำให้ ผ่านให้ได้เวลานาทีเร็วๆเนาะทุกคนก็คือน้ำใจเนาะจ้ะเนาะน้ำใจครีเอเตอร์ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีขอบคุณมากๆไว้ตรงนี้นะคะเด้อก็มีโอกาสมีอะไรเราก็จะได้ เป็นทุกวันของของเราเนาะสม่ำเสมอเนาะจ้ะเนาะ ต่อให้ทุกคนท่านที่ผ่านไปแล้วท่านก็มาไลฟ์มาอะไรมาเก็บ ขอบคุณคุณดวงพรคุณเจ๊แก้วเด้อค่ะเด้อทักทายควงแขวนเอากันเนาะจ้าเพิ่นกะเจ๊แก้วนี้ก็คือเป็นท่านหนึ่งพรอลิซ่าเตยโตโยต้าเนาะทุกคนก็เป็นพี่เป็นน้องกัน มาให้กำลังใจวันธนาทุกครั้งที่นาขึ้นเนาะ ขอบคุณในน้ำนาทีทุกคนก็ทางบ้านเฮาก็สิคำคอยแล้วเนาะจ้ะ บ้านเราก็จะเย็นๆแล้วอากาศก็ยิ่งเย็นยิ่งหนาวเนาะดูแลตัวเองต่อ ต่อกับ การสะสมเวลานาทีเนาะ คนก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน creator ทุกคนนะคะเด้อ วันธนาก็เปิดบ้านอีกรอบเนาะค่ะเนาะ จ้าเปิด สวัสดีค่ะคุณเนตสกินลอยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเข้ามาพี่เนตเพิ่งลงได้มีโอกาสทักทายรอบห้องค่ะเจ๊แก้วทักทายรอบห้องเด้อค่ะเด้อ สัญญาณเน็ตอ่าพี่นาไม่ค่อยดี สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ๊แก้วด้วยจ้ะเด้อน้องแก้วเข้ามาเป็นกำลังใจพี่นาเด้อขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น้องแก้วเข้ามาส่งพลังบวกวันธนากับสิลงแล้วจ้ะเพราะว่าไวไฟบ่ให้สัญญาณบ่ให้มัน บ่บ่ มันเหมือนไม่ความไม่มีความสุขในการไลฟ์ต่อล่าช้า จะขึ้นมาตลอดข้างล่างใต้เครื่องโทรศัพท์เรา จะเป็นขึ้นมาคำเตือนขึ้นมาว่าการเชื่อมต่อล่าช้า เพราะว่ามันมันมันสัญญาณโลกเลขได้เนาะพี่น้องเนาะ มาคุยกันจ้ะมาคุยกัน ยินดีต้อนรับค่ะ คุณสวัสดมาค่ะ ทำเราก็จะมีการทำให้เราเสียเครดิตเสียงานของเราอีกมันหลายๆอย่างเนาะจ้ะเนาะถ้าทุกคนที่ว่าไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้านก็คือรีบทำไปเลยค่ะพันธนาก็ ขอบคุณในความ มีน้ำใจของทุกคนด้วยจ้ะเด้อ เนี่ยได้แล้ววันธนาว่าจะลงเนาะขออนุญาตดูเวลาจ้ะเด้อ เป็นพลังบวกให้กัน สวัสดีค่ะ สวัสดีอลิซ่าสวัสดีคุณเตยเนาะคุณเตยโตโยต้าเนาะ เป็นทุกวันของของเราเนาะสม่ำเสมอเนาะจ้ะเนาะ ขอให้ทุกคนท่านที่ผ่านไปแล้วท่านก็มาไลฟ์มาไลฟ์มาเก็บความรู้มาแบ่งปันพลังบวกให้กันจ้ะ แต่เพิ่นผ่านแล้วก็ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นพลังแรงใจเนาะจ้ะเนาะ บ่บ่ได้มีเวลาหลายบางทีเราก็อาจจะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนไม่ทั่วไม่ถึงเนาะแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆถึงคนที่บ่สะดวกเนาะจ้ะเนาะตัววันธนาเองก็บ่ค่อยสะดวก ก็สิมีโอกาสแต่ว่างแน่แวบแน่ก็สิเฝ้าเฝ้ามาไล่มาเก็บได้ชั่วโมงหนึ่งกับวันทุกคนก็คงจะเหมือนเหมือนกันเนาะสะสมเวลาหน้าที่คือกัน ยินดีต้อนรับทุกคนเด้อใครผ่านมาก็เข้ามาได้ค่ะ เฮาเนาะจ้ะเนาะ อ่า วันธนาจะขอลงไลฟ์แล้วเด้อจ้าเด้อครบสามสิบนาทีพอดีเนาะ ไม่มีคอมเมนต์มีอะไรแต่ ถ้าเป็นไปได้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เพราะว่าจะได้ พูดคุยมาจ้ะเนาะก็เหมือนจะได้เป็นสื่อ บางทีก็บ่ได้มีอย่างกับทุกคนก็มี ก็จะคงจะเหมือนกันเนาะครั้งแรกทุกคนคงมีครั้งแรกเหมือนกันทุกคนจ้ะเด้อ เป็นพลังบวกให้กัน สวัสดีค่ะ สวัสดีอลิซ่าสวัสดีคุณเตยเนาะคุณเตยโตโยต้ามาดัง จนเกิน เสียงดังเสียง ดังมากเลย แต่เข้ามาเสียงแจ้งเตือนเนาะ ก็คอยดูแต่ว่า เหมือนใจเรามัน มันวิววิวเนาะมันกับการไวไฟกับอินเทอร์เน็ตบ่ให้นี่ก็คือ ยอมอยู่คือกันอยู่จ้า ถ้านะเห็นบอที่น่าขึ้นทุกวันทุกครั้งก็คือ ตีสามของที่นี่ ก็คือเวลาที่ทุกคนเงียบทุกคนนอนพักผ่อนไม่มีการใช้ไวไฟ เจ๊แก้วเพิ่นก็ผ่านเพิ่นก็มี หลายๆอย่างที่แนะนำพี่นาพี่นาก็พยายามเอามาปรับปรุงมาเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ก็มันก็ดีสำหรับบ้านเรา นะก็เฮ็ดไปเฮ็ดให้หมู่ให้เพื่อนเนาะจ้ะเนาะก็คือเฮ็ดเฮ็ดปกติเฮาเพราะว่าเฮาก็บ่บ่ได้มีความสามารถอีหยังมากมายก็ ก็เอาเท่าที่เราทำได้ มาค่ะมา ดีเจ๊แก้วสัญญาณไวไฟไม่ค่อยดี ขึ้นเป็นเขียวไปรอบนึงแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นพลังบวกให้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณท่านเข้ามาแล้วเนาะน้องสาวเพิ่นก็เข้ามาชมมาเบิ่งให้เนาะจ้ะเนาะน้องสาวก็ทักทายเข้ามาเด้อพูดคุยคอมเมนต์เข้ามาเนาะจะได้ยืนยันว่า เฮาบ่ได้เป็นคือบางทีก็บ่ได้มีหยังกับ ทุกคนก็มี ก็จะคงจะเหมือนกันเนาะครั้งแรกทุกคนคงมีครั้งแรกเหมือนกันทุกนี่ก็สะสมเวลาเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ เวลาอาจสิช้าแต่เราก็ต้องขยันเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ยินดีต้อนรับนะคะใครเปิดบ้านต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับนะคะ มันก็อาจจะ เอาที่ให้ทุกคนสะดวกนะจ๊ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวบอกจ้า เน็ต เน็ตหมุนมากเลยอ๋อเน็ตหมุนใช่ไหมคะงั้นนะว่าจะเอาสักครึ่งชั่วโมงเนาะนั่นสัญญาณคือไม่ได้จริงๆคนค่ะยินดีต้อนรับเข้ามาสู่บ้านวันธนาเนาะจ้ะเนาะ วันธนาก็สะสมเวลาเหมือนเดิมเพื่อนๆคนไหนผ่านมาก็หนึ่ง เป็นสักชั่วโมงหนึ่งเป็นเพื่อเป็นการ ยืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะแสดงตัวตน เลทช้าไปเอเลทไปก็หนึ่งนาทีขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกคนนะคะเด้อขออนุญาตลงเลยจ้ะเด้อเพราะว่าวันธนาก็สิลงแล้วจ้ะเพราะว่าไวไฟบ่ให้สัญญาณบ่ให้มัน บ่บ่ มันเหมือนไม่ความไม่มีความสุขในการไลฟ์ สะสมเวลาบ่หลายดอกจ้าขึ้นบ่หลายขึ้นแป๊บๆนะจ๊ะจากชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเนาะขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ไม่ได้ลอยเพิ่นกลับมาเปิดให้ เดี๋ยวจ้ะเด้อ เป็นพลังบวกให้กัน สวัสดีค่ะ สวัสดีอลิซ่า สวัสดีคุณเตยเนาะคุณเตยโตโยต้ามาสวัสดีค่ะอลิซ่าก็เหมือนการเชื่อมต่อเนี่ยเห็นไหม ถ้าคืนเวลานี่ก็การเชื่อมต่อจะไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ <laughs> ได้ค่ะ มาเป็นพลังบวกให้กันเนาะ มาคุยกันจ้าเข้ามา เปิดโหมดมืออาชีพเนาะจ้ะเนาะก็มาทำเวลาเหมือนทุกคน ก็อยากเดินไปทางเดียวกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ เตยโตโยต้าเข้ามาค่ะ เข้ามาเป็นพลังบวกให้กัน เดินไปทางเดียวกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ เตยโตโยต้าเข้ามาค่ะ เข้ามาเป็นพลังบวกให้กัน คือบางทีกับบ่ได้มีอย่างกับทุกคนก็มี ก็จะคงจะเหมือนกันเนาะ ครั้งแรกทุกคนคงมีครั้งแรกเหมือนกันทุกสู่อุปสรรคมันมีทุกอย่างที่เรา ทำอะไรขึ้นมามันก็มีอุปสรรคทั้งนั้น แต่ว่าเราก็ต้องผ่านไปให้มันได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ก็คือทุกครั้งถ้าขึ้นแล้วเวลานี้ก็คือ